ຕົ້ມໄກ່ ໄກ່ລາດບໍ່? ໂຕເທົ່າໃດ? 60. ຕະຫຼາດຂອງກິນສຸກທາດຫຼວງ ຊູຊິເຈົ້າເກົ່າ. ຍັງວະ? ສະບາຍດີ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຄືເກົ່າ ຢູ່ຕໍ່ໜ້າຕະຫຼາດຂາຍຂອງກິນສຸກ ຢູ່ທີ່ທາດຫຼວງ. ບັນຍາກາດຄຶກຄື້ນຂະໜາດເດ້ ຂ້າງໃນຫາ ເຂົາເຈົ້າຂາຍຂອງຢູ່ກິນຫຼາຍໆ. ເບິ່ງລົດມາຈອດຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ.
ທ່ານຜູ້ຊົມ, ກ່ອນທີ່ຈະເຂົ້າໄປເລາະຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດຂອງກິນສຸກທາດຫຼວງ, ເຮົາຈະພາທ່ານເຂົ້າໄປນັ່ງກິນກາເຟຢູ່ທີ່ຮ້ານ Café Amazon ຊຶ່ງຕັ້ງຢູ່ຕໍ່ໜ້າຕະຫຼາດຂອງກິນສຸກທາດຫຼວງນີ້ເອງ. ແລະ ຫຼັງຈາກນັ້ນ ເຮົາຈຶ່ງຈະພາທ່ານໄປເລາະຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນ, ໄປເລາະຊົມບັນຍາກາດຢູ່ຂ້າງໃນຕະຫຼາດ.
ວ່າ
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ບໍ່ເຫັນຈັບມາກິນໄປຍັງ
ແຈ້ງດີເລີຍ. ບັນຍາກາດດີເດ້ຢູ່ນີ້ ຄົນມາຫຼິ້ນຫຼາຍໆ ມັນມີຮ້ານອາຫານຊັ້ນ. ໂອ້ ຕົກແຕ່ງແບບຈີນເລີຍເນາະ.
ອັນນີ້ແມ່ນພາບບັນຍາກາດຂ້າງໃນ Café Amazon ຢູ່ທີ່ປະເທດລາວ ແລະ ສາຂານີ້ແມ່ນສາຂາທາດຫຼວງ.
ທ່ານຜູ້ຊົມ, ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ດ້ານໜ້າຂອງຕະຫຼາດຂອງກິນສຸກທາດຫຼວງ. ຕະຫຼາດນີ້ກໍຢູ່ຕໍ່ໜ້າເດີ່ນທາດຫຼວງເລີຍ, ແຕ່ວ່າທາດຫຼວງຕອນນີ້ຊິມັນມືດແລ້ວ ເຮົາແນມບໍ່ເຫັນ, ເຫັນແວບໆຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ, ລົດຫຼາຍໆ.
พามาเลาะเบิ่งแนวอยู่แนวกินก่อนเนาะนี่ ตลาดนี่ถือว่า คนมักมาซื้อหลายของอยู่ของกินนี่มีหลายขนาดเลยเป็นประเภทขนมเป็นประเภทอาหาร ช่วงนี้หั่น เขาเจ้าเปิดไปแล้วเดี๋ยวนี้นะ อยู่ที่เวียงจันทน์นี่นะ ฉะนั้นคนจึงออกมาเที่ยวหลายหลาย เหมือนออกมาเที่ยวคนออกมาซื้อของอยู่ของกินหลายหลายนี่เนาะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ป้องกันอยู่ละ ใส่ผ้าปิดปากปิดดัง เราจะพาไปเลาะฮอดข้างใน อันนี้ร้านขายซูชิ ด้านนี้จะเป็นขนมหลายๆเลย น้ำหวานเนาะ
15 บ่ได้ เจ้าสิว่าอย่างค่อยจืดขนมนั้นน้ำมันไม่รู้มันแปดพันเดี๋ยวนี้มันล้าน
น้ำหวานนี่ทงเท่าใดนี่ น้ำหวานนี่ทงเท่าใด5,000
แม่น
เอาทงหนึ่ง
เข้าใจกันแม่
ครับ
หน่อยได้ขนม
กินน้ำหวานบัวลอย น้ำหวานหลายๆเนาะเพิ่นอยาก เขาอยากได้แบบผสมก็ได้ แบบผสมก็มีคือกัน อันนี้ร้านขายข้าวผัดสปาเกตตี้
ขอพระเจ้าทุกอย่าง5,000กีบเจ้า5,000
ทุกอย่าง5,000
ขี้เมาผัดไทยแลมโบสปาเกตตี้ข้าวผัดเจ้า5,000กีบเจ้า
น้ำหวานเด้อ5,000เด้อ
เอาอย่าซอย
อันนี้มันยัง
ตัวนี้ผัดสปาเกตตี้แลมโบเจ้า
ผัดสปาเกตตี้แลมโบ้เอา5,000บ่
เจ้าตับละ5,000กีบ
เอา5,000
เจ้า
โอ้เฮ็ดใหม่ๆร้อนๆเลย
มานอนเปิดเอาขึ้นใหม่ ขอบใจเพียง
เจ้า อันนี้ร้านขายขนม แล้วก็หมูปิ้งไส้กรอก โอ้หลายๆของกินนี่หลายขนาดปลาหมึกแห้งก็มีเนาะปลาหมึกแห้ง อันนี้ขายหมากไม้ ตลาดของกินสุกธาตุหลวง ซูชิเจ้าเก่า อาหารญี่ปุ่นนี่เนาะซูชิ คนมักกินขนาดเลย ยำบ่ ประเภทยำ ถ้าว่าเป็นอาหารลาวนี่แม่นอยู่ด้านในเป็นประเภท ป่นประเภทอิหยังต่างๆมีหลายประเภทหมกปิ้ง อันนี้ร้านยำจีน ปลาแซลมอน นี่เนาะโซนทางในนี่แม่น อาหารลาวอาหารพื้นบ้านลาว แจ่วหน่อไม้ส้มซุปผักแจ่วหมักเล่นมีเบิด <coughs> คึกคื้นขนาดเลย คนมาหลายขนาด ป่นปลาลวกผัก
สิ้นยังเหลืออยู่
โอ้ตลาดยาวไปฮอดพุ่นแต่ว่าถ้าว่ามาโซนนี่แหละคนจะบางๆในจักหน่อย ส่วนหลายแถวด้านหลังแถวทางกลางนะ คนจะหลาย <laughs> ใส่กรอกบ่ โอ้หลายขนาดเลยย่างกลับก่อนเฮาบัดนี้ ซื้อหลายเฮากินบ่เบิดเนาะ ได้สองเมนูแล้วซื้อหลายก็กินบ่เบิด กินผู้เดียว <laughs> คนหลายขนาดเลย ต้มไก่ไก่ลาดบ่ โตเท่าใด60ถามเบิ่งก่อนเนาะมื้อหน้าเฮา จะอุดหนุน ย่างกลับแล้วแต่ว่าคนกำลังมา อันนี้ปลาหมึกแห้ง อันนี้ยำกุ้งยำ ปลาแซลมอน สาลี่ข้าวปุ้น ลากู ลากูงัว
ลูกค้าสั่ง
อันนี้มันยังก็
ขนมจีบต้ม
ขนมจีบต้ม ขายจั่งใด
สุดน้อย10,000สุดใหญ่20แป๊บหนึ่งเด้อพอดีมีลูกค้าสั่ง
คิวยาวเนาะ <laughs>
ยังในหม้อ
ยังวะ เอาอัน10,000ได้
โดย
ตอนแลงๆคนมาซื้อของอยู่กินอยู่แถวนี่ละตลาดธาตุหลวง ตลาดของกินสุกธาตุหลวงนี่หลาย
เป็นยอ ยอเอามาปิ้ง
ยอปิ้งวะ
โดยแซ่บเลย
ร้านแก้วภูวงติ่มซำ ขนมจีบใส่หมูใส่กุ้ง โอ้โทรสั่งจองก็ได้เนาะ
ใส่กระเทียมเจียวบ่
ซูชิ หลายเนาะของอยู่ของกินหลาย เข้ามาแล้วเห็นหยังก็อยาก ถ้าว่าซื้อไปหลายย้านกินบ่เบิด ก็เลยเอามื้อละน้อยเนาะเพราะว่ามันตลาดนี่ก็อยู่ทางกายเมือเรือนพอดี ต่อหน้าตลาดของกินสุกน่ะก็เป็น ร้าน Café Amazon แล้วก็ อันนี้รถ ของประชาชนมา จอดซื้อของอยู่ของกิน มีรถใหญ่รถจักรเนาะหลายๆ ก่อนปิดคลิปเนาะท่านผู้ชมเราจะพามาย่างเลาะด้านใน เพราะว่าแถวนี้มันก็มีร้านอาหารคือกัน Texas Chicken เป็นร้านอาหาร อันนี้ร้าน Café Amazon ที่เราเข้าไปนั่งกินกาแฟเมื่อกี้นี้ ถือว่าบรรยากาศแถวนี้หั่นโอ้สุดยอด อยู่หม้องนี้จะเป็นสวนสาธารณะ หนองสะพังเลน อยู่นี่จะมีร้าน บาร์บีคิวเป็นร้านอาหารเนาะ พรีเมียม บาร์บีคิว by Lao Dream ซินดาด โดยลาวเดิม ร้านนี้ตกแต่งโคมไฟแบบสไตล์จีนเลย เป็นร้านซินดาดคือกัน เบิ่งโคมไฟ ตกแต่งโคมไฟแบบ จีนเลยช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนาะ ท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไป